ข้อ 7 ช่างหล่อโลหะคนหนึ่งรับจ้างหล่อลูกปืนลักษณะทรงกลมลูกหนึ่ง ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 21 เซนติเมตร ช่างคนนี้จะต้องนำเหล็กมาหล่อเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าเขารับจ้างหล่อลูกปืนลักษณะทรงกลมถูกไหม ซึ่งลักษณะทรงกลมเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มันคือ 2R เท่ากับ 21 ดังนั้น R เดียวก็คือ 21 ส่วน 21 ส่วน 2 นะ จะต้องนำเหล็กมาหล่อเท่าไร ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับ มันคือปริมาตรนั่นเอง สิ่งที่เขาต้องการหาก็คือปริมาตรของทรงกลมก้อนนี้นั่นแหละ โอเคปะ ปริมาตรนะครับของทรงกลมจะเท่ากับ4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3แทนค่าเข้าไป4ส่วน3นะครับพายคือ22ส่วน7 r คือ21ส่วน2ยกกำลัง3ก็นำมันมาคูณกัน3ครั้ง อะไรตัดได้บ้างดูซิ2ตัด4ตรงนี้เหลือ2 2ตัด2หายไป7คูณ3ตรงนี้ได้21นะครับตัด21ออกไปได้1ตัว2ตรงนี้ตัด22เหลือ11เพราะฉะนั้นนะครับค่าที่เหลือมันก็คือ11คูณ21คูณ21ถ้าน้องสังเกต choice นะครับพี่จะชอบใช้เทคนิคการตัด choice เพราะมันจะไวโอเคไหม ถ้าน้องสังเกต choice นะครับข้อนี้คำตอบเป็นจำนวนเต็มตัด choice ไปได้2ข้อสังเกตหลักหน่วยนะครับ1คูณ1คูณ1หลักหน่วยของคำตอบข้อนี้ต้องเป็น1ข้อ7ตอบ1ได้เลยเห็นไหมแทบไม่ต้องคิดเลยนะครับถ้าเรารู้จักสังเกตซึ่งเมื่อคูณกันออกมาแล้วนะคำตอบมันก็คือ 4,851 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นแหละนะครับ นะ